บ้านหลังแรกผมก็ได้โอนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ให้ฟังนะครับว่าในวันโอนเนี่ยเสียค่าอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับ รวมเบ็ดเสร็จนะ ก็วันนี้ไม่ได้เอาบิลมานะครับ ก็จำได้ว่ารวมเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะแยกย่อยให้ฟังนะครับ อย่างแรกเลยนะ คือค่าจดจำนองนะครับ คุยกับลูกค้าเนี่ย คุยให้จบตั้งแต่ต้นนะครับ มีค่าจดจำนองเนี่ยก็คือจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินอนุมัตินะครับ นะครับ แล้วก็ค่าโอน ค่าภาษีธุรกิจเฉพาะที่ว่าหนักๆนะ หนักๆอ่ะ หนักๆคือค่าธุรกิจภาษีเฉพาะบางจำถ้าจำไม่ผิดนะ รู้สึกจะ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทีละอย่างนะครับ คุยกับลูกค้าให้จบนะครับ ค่าโอนใครออกนะครับ ค่าจดจำนองใครออกนะครับ ของผมเนี่ยค่าจดจำนองให้ลูกค้าออกเองนะครับ เพราะว่าจดจำนองเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของลูกค้า เพราะลูกค้าเป็นคนกู้ธนาคารนะครับ ถ้าลูกค้าซื้อสดเนี่ยค่าจดจำนองจะไม่มีนะครับ ในเมื่อลูกค้ากู้ธนาคารก็ค่าจดจำนองเป็นของลูกค้านะครับ ส่วนค่าโอนผมออกเองหมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งต้องคุยให้จบนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยวันโอนน่ะนะครับ ที่ดินน่ะเขาจะยึดจากสัญญาซื้อขายที่ยื่นกับธนาคารนะครับ ของผมเนี่ยบ้านหลังเนี้ยผมขาย สองสามเก้า นะครับ แล้วธนาคารออมสินเนี่ยเขาให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าอยากได้ ถ้าถ้าเราเขียนเขาเรียกว่าอะไรสัญญาซื้อขายเนี่ยยื่นธนาคาร สองสามเก้า ตามจริงเนี่ย ถ้าประเมินแล้วได้เท่านี้แล้วก็ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเหลือประมาณ สองล้านหนึ่ง อะไรประมาณนี้มั้งนะครับ น่าจะ น่าจะเพิ่มส่วนต่างประมาณ สองแสน อะถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้คร่าวๆนะครับ เราก็เลยต้องทำสัญญาซื้อขายเป็น สองหกเก้า นะครับ นะครับ ทำสัญญาซื้อขายเป็น สองหกเก้า เพื่อที่จะได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพื่อที่จะได้ สองล้านสี่ นะครับ สองล้านสี่สองหมื่น นะครับ หลังเนี้ย สองล้านสี่สองหมื่น นะครับ ก็เป็นเป็นดาต้าจริงๆนะครับ ก็ประเมินได้ สองหกเก้า จริง ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้ สองล้านสี่แสนสองหมื่น จริงนะครับ ต่อมานะครับ ในวันโอนนี่แหละที่สำคัญนะครับ ในวันโอนนะครับ วันโอนเนี่ยเขาคิดราคา สองหกเก้า นะครับ ไม่ใช่ สองสามเก้า นะ อนุมัติมา สองล้านสี่ เนี่ย ที่ดินไม่ได้นับ สองล้านสี่ นะครับ นับ สองล้านหกเก้า โห เนี่ย มันจะหนักตรงนี้นะครับ ในเรื่องจดจำนองเนี่ยคิดตามจริงนะครับ ก็คือ สองสี่ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยทำประกันด้วย มันจะประมาณ สองล้านห้า นะครับ ตรงนี้ก็สำคัญ เพราะว่าผมบอกลูกค้าไปว่าค่าจดจำนองเนี่ยจะเท่าราคาตัวบ้านประมาณ สองล้านสี่ นะครับ แต่ผมพลาดลืมบอกว่าจะมีค่าประกันด้วย ก็คือ ลูกค้าต้องซื้อประกันกับธนาคารประมาณเกือบเกือบสองแสนรวมแล้วก็ ประมาณสองล้านห้าหน่อยๆนะครับ ค่าจดจำนองก็เลย สองหมื่นห้าพัน หน่อยๆ แต่ว่าลูกค้าก็โอเคคุยรู้เรื่องนะครับ ก็บอกเขาว่านี่ค่าจดจำนองของลูกค้านะ สองหมื่นห้าพัน อะไรเงี้ย <laughs> ก็โอเคแล้วก็มาค่าโอนนะครับ ค่าโอนเนี่ย ค่าโอน สองเปอร์เซ็นต์ น่ะ ของผมที่ดินที่ผมจ่ายนะ ผมลองคำนวณดูอะ คือเขาจะประเมินบ้านนะครับ หลังเนี้ยได้ประมาณ นี่คือที่ดินประเมินนะ ไม่ใช่เกี่ยวกับธนาคารนะ ที่ดินประเมินได้ประมาณ แปดแสนกว่าบาท ค่าโอนมันหมื่นต้นๆน่ะ ค่าโอนนะ นี่ส่วนค่าโอน สองเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นค่าภาษี ค่าภาษีก็ภาษีบรรทัดแรกเนี่ยก็นิดหน่อยนะครับ ภาษีส่วนบุคคลอะไรประมาณเนี้ยก็นิดหน่อย สี่พัน มั้ง แล้วก็มีภาษีธุรกิจเฉพาะเนี่ย โดน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ของ สองล้านหก นะครับ สองหกเก้า นะครับ อันนี้โดนหนักนะครับ โดน สามเปอร์เซ็นต์ ของ สองหกเก้า โดนไป แปดหมื่น กว่านะครับ แล้วก็มีค่าสแตมป์ค่าอะไร สามสิบ ร้อยกว่าบาทอะไรประมาณเนี้ย ยิบย่อยก็ สองสาม ค่านะครับ ประมาณนี้ โดนค่าภาษีธุรกิจเฉพาะ แปดหมื่น กว่านะครับ รวมเบ็ดเสร็จเนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน เฉพาะค่าโอนนะ ผมจำได้เป๊ะเลย <laughs> หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ แล้วก็ค่าจดจำนองลูกค้า สองหมื่นห้าพันห้าร้อย มั้ง ลูกค้าวงเงินกู้น่าจะ สองล้านห้าห้าร้อย เฮ้ย สองล้านห้าห้าแสน หรือว่าไงนี่แหละ จำไม่ได้แล้ว แต่จำได้ว่า สองหมื่นห้าพันห้าร้อย แล้วประเด็นก็คือ ต้องคุยกับลูกค้าตั้งแต่แรกเรื่อง ทำสัญญาเกินนะครับ เพราะส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยจะบอกพี่ทำสองล้านเก้าได้ไหม <laughs> ถ้าประเมินได้สองล้านเก้าเนี่ยเออจะได้เงินสักสองล้านหกอะไรเงี้ย คือเราก็แจ้งลูกค้าว่าเนี่ยเราขายบ้านนะสองสามเก้านะครับ ถ้าลูกค้าจะ ให้ตีราคาเกินไปกว่านี้ก็ทำได้ แต่ว่าส่วนต่างที่เหลือลูกค้าต้องเป็นคนออกนะครับ หลังเนี้ย มันมันมีส่วนต่างสามแสนนึกภาพออกไหม ราคาจริงมาสองสามเก้าแต่ว่ายื่นเรื่องไปอ่ะสองหกเก้า นะ ส่วนต่างสามแสนผมก็แจ้งลูกค้าว่า ลูกค้าต้องเป็นคนออก สองเปอร์เซ็นต์ ในใจในใจตอนแรกคิดว่ามันแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ค่าโอนอะ เออ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ สามเปอร์เซ็นต์ มันหักภาษีเฉพาะธุรกิจ <laughs> เขาเรียกอะไร นั่นแหละ โดน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนแรกคิดว่าโดน สองเปอร์เซ็นต์ ก็เลยได้ลูกค้ามา หกพัน นะครับ ก็คุยกับลูกค้าตั้งแต่แรกผมก็รู้ตั้งแต่แรกนะศึกษามานะครับ ก็คุยกับลูกค้าว่าเนี่ยลูกค้าต้องเสียส่วนเนี้ย สามแสนเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกพัน นะครับ ลูกค้าต้องเสีย แต่ผมมานั่งคำนวณดูแล้ว มัน มันโดน สามเปอร์เซ็นต์ ของ สองล้านหก เก้า มันไม่ใช่ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ มันน่าจะประมาณ เก้าพัน กว่าบาทอะ เก้าพัน มั้ง น่าจะจำไม่ผิดอะนะ จริงๆแล้วต้องเก็บลูกค้า เก้าพัน นะครับ ก็มาแชร์ให้ฟังประมาณนี้นะครับ ก็ใช้เทคนิคนี้ก็ได้นะ หรือว่าถ้าใครใจดีก็อ๋อไม่เป็นไร เดี๋ยวผมออกให้ค่าโอนอะไรเงี้ย <laughs> ใส่เท่าไหร่ก็ได้อะไรเงี้ย แต่ว่ามาแชร์ให้ฟังว่าตอนวันโอนน่ะ เขานับจากสัญญาซื้อขายที่ยื่นกับธนาคารนะครับ เรายื่นธนาคารไปเนี่ยสองหกเก้านะครับ เราได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ สองล้านสี่อะไรเงี้ยนะ มันโกหกไม่ได้นะครับ ตอนนี้มันเป็นแบบนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ